เหรียญปลอมครับ เหรียญห้าบาทเก้าเหรียญปลอม ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ ดูสังเกตดูง่ายๆครับ ถ้าเราเป็นเหรียญปลอมเนี่ยครับ ตัวหนังสือจะไม่คมชัดนะครับ ครับ ระวังจะโดนหลอกนะครับผม เวลาไปซื้อเหรียญครับ โปรดสังเกตดูให้ดีครับ ถ้าโยนลงพื้นนะครับ ถ้าเหรียญปลอมนี่จะมีเหล็กเยอะครับ จะทำให้มีน้ำหนักแรงครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราเทียบกับเหรียญจริงนะครับ ครับ เป็นธรรมชาตินะครับ พอน้ำหนักกระทบกับพื้นจะทำให้เป็นเสียงดังมากครับ ไม่เป็นธรรมชาติครับ เหมือนเงินทั่วไปครับ สังเกตดูขอบเหรียญนะครับ จะไม่เป็นธรรมชาติ ผิดแบบครับ ต่างกันไหมครับ เหรียญปลอมจะสังเกตดูได้ชัดๆเลยนะครับ ปีกพญาครุฑครับไม่สวยครับ เส้นเกศา ด้านหลังครับดูได้เลยครับ ไม่เรียบครับ เหรียญปลอม ท่านใดจะเก็บสะสมก็ควรดูให้ดีนะครับ ครับ พอทิ้งลงลงกับพื้นนะครับ จะหนักหนักครับ เสียงหนักกระแทกหนักมากเลยครับ ครับผมขอบคุณครับ ก่อนที่จะสังเกต ซื้อสังเกตดูให้ดีกันนะครับผม ขอบคุณครับ